พูดคุยปัญหากันในถึงเที่ยงครึ่ง มาในวันนี้นะครับ ก็ทุเรียนนี่มันผลผลิตนี่ ต้นเดียวนี่ สมบูรณ์ดีนี่ มันดีกว่าปาล์มหนึ่งไร่นะครับหาประเด็นอะไรบ้างเนี่ยคือ
อายุเราหรือว่าให้ส่งต่อให้ลูกหลานได้
เกรด ซี ก็เราก็ขายออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการแปรรูป
ครับการสวมสิทธิ์นะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เราเจอปัญหานี้ทางทั้งที่หน่วยงานภาครัฐ อันนี้ก็ต้องพาดพิงนิดนึงว่า ผมจะปราบผมจะเอาไว้อยู่ ผมไม่ไม่ไว้แต่สุดท้ายนะครับ มันก็เกิดมาเมื่อไม่กี่วันนี้มานะครับ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจากกรวดแคดเมียมนะครับจะเสร็จเมื่อไหร่
ยุคที่ Data is King คือข้อมูลข่าวสารสำคัญกว่าทุกสิ่ง ข้อมูลมีอะไรบ้าง ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีณตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในมือของผู้อื่นแล้ว จำนวนต้น จำนวนแปลง จำนวนเกษตรกร จำนวนผลผลิตที่คาดว่าจะออกมา ตลาดก็เลยไม่เคยอยู่ในมือผู้ผลิต
มาวันนี้ได้โชคดีครั้งที่สอง ครั้ง
ไปร่วมนะครับร่วมประชุมเอ่อ
ว่าว่าที่พวกปีครับผมว่า
ไอ้เนี่ยหลุดปอหลุดแม่เลยนะนี่
ครับ
สิบปี
ครับที่ที่ส่วนดาส่วนดาคนนี้ก็คือต้นที่
นี่ไอ้นี่มันขึ้นไม่มีปัญหาอะไรนะ
ครับถ้าที่ตอนนี้ที่ที่เราเก็บข้อมูลคือไม่มีปัญหาได้ครับไม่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 ได้มีผลข้างเคียงเกี่ยวเรื่องของทำให้อายุสั้นหรือว่าทำให้ออกผลผลิตไม่ได้หรือว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้มีผลได้เกี่ยว
ถ้าไม่มีมันก็กลายเป็นผลดีนะ
ครับ
ปีปีที่แล้วต้นนี้ได้แสนกว่า
กรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาเนี่ยก็ได้เดินทางมาจังหวัดชุมพร นะครับ เพื่อที่จะมา พูดคุยในเรื่องของทุเรียนนะครับ เพราะว่า เราขณะนี้เนี่ยถือว่า ทุเรียนนี่เป็นพืชส่งออกที่สำคัญของประเทศไทย ในขณะเดียวกันนี่ในช่วงปีที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมานี่ ทุเรียนก็ประสบปัญหาในเรื่องของ การส่งออกไปประเทศจีนซึ่งเป็นหลักเนี่ยแล้วก็มีสารปนเปื้อนที่เราเรียกกันว่า บี วาย ทู นี่วันทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกนี่ก็ จะมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ในขณะเดียวกันนี่ เราก็มาดูว่าปัญหาเรื่องการรับซื้อเรื่องของล้งต่างๆเหล่านี้ล้งที่ เป็นนอมินี ของ ต่างประเทศนี่หรือว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรในขณะเดียวกันก็จะมาสอบถามข้อมูลจากพี่น้องเกษตรกรว่า เรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ ปัจจัยการผลิตต่างๆเหล่านี้นี่ นะครับ มีปัญหาหรือไม่หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นถนนหนทางไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้นี่ซึ่งบ่ายนี่เราก็ได้มาที่สวนประภานะครับเราก็ท่านชลทิพย์ซึ่งอันนี้เป็นลูกรุ่นหลานแล้วนี่นะครับอย่างต้นนี้ต้นต้นแม่นี่ต้นเชอรีนี่นะครับปีที่แล้วนี่สองแสนกว่านะต้นเดียวนี่เพราะฉะนั้นนะครับปลูกทุเรียนนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมย้ำก็คือว่าเราต้องทำให้ทุเรียนนั้นเป็นทุเรียนคุณภาพสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เพื่อที่จะไปต่อยอดว่ามีปัญหาอะไรที่ทางวุฒิสภาโดยเฉพาะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยสามารถที่จะไปรวบรวมนำเสนอปัญหาต่อรัฐบาลในโอกาสต่อไปนะครับมารับฟังปัญหาวันนี้นี่ก็เป็นห่วงอยู่หลายๆเรื่องนะครับตั้งแต่ในเรื่องของสาร วี วาย ทู ก็ดีนะครับการสวมสิทธิ์ก็ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การ ใช้สารต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของปัจจัยการผลิตต่างๆเหล่านี้แล้วก็โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งสาธารณูปโภคนะครับถนนหนทางไฟฟ้าแล้วก็ระบบน้ำต่างๆเหล่านี้เราก็รับฟังปัญหาเหล่านี้เพื่อนำไปเสนอรัฐบาลแล้วก็ไปผลักดันต่อไปครับ สุดท้ายนี้ก็อยากที่จะฝากว่าให้เรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจและทำทุเรียนคุณภาพนะครับอันดับแรกเลยก็คือต้องให้ผ่านมาตรฐาน จี เอ พี นะครับสิ่งเหล่านี้แล้วก็ดูในเรื่องของการสวมสิทธิ์ที่เราเป็นห่วงกันนะครับถ้าเรารวมกลุ่มกันนะครับในเรื่องเป็นแปลงใหญ่นะครับมีข้อเสนอแนะว่าถ้าเราทำเป็นแปลงใหญ่และขอ จี เอ พี เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะทีเดียวนะครับ
เนี่ยค่อนข้างจะดี เพราะว่าจะเห็นว่าชั้นบนเนี่ยใบไม่ร่วงเลย ยอดไม่โกรนนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประโยชน์ของ ครับ